สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 13 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้1นะ ให้1นะครับนะผมยอมเลยเมื่อวานนี้ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ ผมให้เล่นแค่2นอยนะ เป็นพิเศษกับปกติ ผมคิดว่า VIP ไม่น่าจะมานะ ผมก็เลยให้ไป 0% เลย ที่ไหนได้ทุกคนนะ มันมารอบ VIP โอ้ย มารอบ VIP สุดท้าย ผมคิดว่าไม่น่าจะมาก็มา 19 นะ 19 VIP ออกมา 19 รอบสุดท้ายเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ รอบที่เน้นนี่ไม่มาเลยฮานอยนะครับ เม็ดเดียววันนี้เด่นก็จะเป็น1ตัวเดิม นี่แหละทุกคน 1ตัวเดิมนี่แหละนะก็จะมี12 13 15 16 17 18 19 แล้วก็ 10 นะครับ ไม่มีแต่14กับ 11 นะเน้นรอบก็เน้นไม่ถูกเลยมี1มาอีกแน่นอนวันนี้ แน่นอนแน่นอน รอบที่เน้น จะเน้นถูกไหมวันนี้พิเศษนะครับ พิเศษแล้วก็ V แล้วกันนะ พิเศษกับ V ปกติก็เผื่อๆไว้แล้วกัน ไม่เอาละ 0% เนี่ย เผื่อๆไว้นะครับนะตัวนี้นะครับก็จะมี15 18 17 แล้วก็ 16 นะครับ 15 16 17 แล้วก็ 18 นะครับ เป็นตัวเน้น รอบที่เน้นก็จะเป็นพิเศษแล้วก็ VIP สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ